ตรงนี้หรือเปล่าก็เลยไม่นั่งแต่วันนี้ขอวันหนึ่งได้ไหมฮะทุกท่านครับฝั่งนี้ครับขออนุญาตลุกขึ้นยืนให้ผมหน่อยได้ไหมครับยิ้มของกันและกันครับทุกท่านครับอย่างที่บอกไปว่านายกพี่นกนะครับไม่ได้สังกัดออกกำลังกายเสียงก่อนเชียงรายเบอร์หนึ่ง เทปากไกลน่ารักมากเลยอายเขา
บัตรนะคะเรียกว่าสภาเยาวชนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมมากมาย ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรม และโครงการอีกมากมายนับไม่ถ้วนค่ะ ด้วยพลังของพวกเราเยาวชนทั้ง 18 อำเภอ พวกเราสภาเยาวชนค่ะ ไม่มีการติเลย มีแต่เพียง คำแนะนำและการสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ จากบุคคลที่มีชื่อว่า พี่นายกนก
ท่านสะอาดปัญญาดีขอเสียงปรบมือด้วยครับ
หลายปีผ่านมา แกสารพันปัญหา
นายกนกเบอร์ 1นี่แหละครับผมบอกไปไหนครับเพราะฉะนั้น ผมขอเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เขต 4ครับมีตำบลแม่กร ป่าอ้อดอนชัยสันทรายและท่าสายครับ ได้ช่วยเหลือกันต่อถ้าเราทำต่อไปบ้านเมืองและเขตของผมและเขตของเทศบาลและเขตของจังหวัดเชียงรายเนี่ยทั้งหมดนี่เนี่ย ที่เราช่วยกันพิจารณาเนี่ยเป็นสภาเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับคลิปดีแบบนี้กับพี่นกอทิตาธรวันชัยธนวงศ์ด้วยครับ
ขนถ่ายสินค้าทางการเกษตร หรือกรณีที่เกิดสาธารณภัยเกิดขึ้น
ทำไมเราต้องเสียเวลาเป็นวันเพื่อไปหาหมอ
เวลาเราเจ็บป่วยทำไมเราต้องเสียค่ารักษา
รอคอยลดการเจ็บป่วย โดยทุกท่านอยู่ที่ไหนก็ใกล้หมอ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาจากในส่วนของภาครัฐก็ดี การเยียวยาอย่างเรียลไทม์และไป alert อยู่บนโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
วันนี้เรามาร่วมจิตร่วมใจ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่สละเวลามายังโบกสะบัดกันอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ โบกไปเลยโบกออกกำลังกายชู
ทำได้นกทำได้ โปรดจงมั่นใจนกทำได้แน่นอน
กับสวัสดีนะเจ้ากับสวัสดีป้อแม่ลุงป้า เพื่อน น้องๆเยาวชน ลูกหลาน อนาคตของเชียงราย 4 ปีที่ผ่านมากับ 13 นโยบาย อยากจะนำเรียนทุกท่านว่า นโยบาย 13 ข้อเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานั่น เกิดจากการลงพื้นที่ของนก ตั้งใจ ลงสมัครนายกอบจ.เจียงฮาย ขอใจเวลา 1 ปี ก่อนที่จะถึงวันที่จะต้องมีการสมัครรับเลือกตั้ง บอกกับตัวเองว่าถ้าบ่ฮู้จักเจียงไฮ้ ทั้ง 18 อำเภอ 1,753 หมู่บ้าน ประชากร 1,280,000 กว่าคน มีไข่พ่อง มีกลุ่มอาชีพเต้าใด อยู่กันอย่างใด กินอะหยัง แต่ละหมู่บ้าน แต่ละพื้นที่มีศักยภาพอะหยัง ถ้าบ่ฮู้จักเจียงไฮ้ดีในทุกแง่มุม จะบ่สามารถ กำหนดนโยบายได้ เพราะนโยบายขอบพระคุณเจ้า เพราะทุกๆนโยบายจะต้องนำสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ภายใต้การบริหารงบประมาณ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงไฮ้ ที่มีอยู่นั่น จะต้องนำมาคิดเป็นแนวคิดใหม่ สิ่งไหนทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์ สิ่งไหนทำแล้วจะเป็นการแก้ไขปัญหาให้ประชาชน สิ่งไหนทำแล้ว คือศักยภาพของจังหวัดเจียงไฮ้ นั่นคือสิ่งที่นกจะต้องอนุมัติและจัดสรรงบประมาณลงไป โดยทำหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พัฒนาให้ดีที่สุด ภายใต้คำว่าท้องถิ่นจังหวัดเจียงไฮ้ ใน 13 ข้อเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา นกทำทุกข้อ และนำเรียนว่า 1,753 หมู่บ้าน บ่มีหมู่บ้านไหนเลยที่นกบ่เคยเดินเข้าไป รวมถึงพี่น้องในชุมชนในเขตเทศบาล ปัญหาเส้นทางทางการเกษตร การพัฒนาแหล่งน้ำ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้ง การทำป่าเปียกโดยใช้เครื่องจักรกลของอบจ. การทำเหมืองฝาย การทำระบบระบายน้ำ อันนี้คือเครื่องจักรกล หลายๆคนก็มีคำถามมาหานกอีก ทำไม อบจ.ถึงรื้อถนนแล้วทำถนน นกอยากจะนำเรียนท่านค่ะ นกไม่เคยรื้อถนน แต่สิ่งที่สำคัญคือพัฒนาเส้นทางทางการเกษตร นอกเหนือจากตรงนั้น เส้นทางทางการเกษตร การปรับปรุงและแก้ไขปัญหาเส้นทางเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือว่าเส้นทางที่เชื่อมระหว่างตำบลสู่ตำบล แล้วไม่มีหน่วยงานไหนรับผิดชอบ อันนี้อบจ.เข้าไปช่วยในการดำเนินการตั้งงบประมาณเข้าไป เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมาเพิ่มเครื่องจักรลงไปทำเส้นทางค่ะ เส้นทางที่เป็นแนวการไฟที่ได้มาตรฐานบนดอย อำเภอแม่สวยมาอำเภอพาน เขตในเมืองแม่ยาว ที่ไฟไหม้ป่ากู้ปีกู้ปีและทำให้เกิด PM 2.5 ปีที่ผ่านมานำเครื่องจักรกลไปทำเส้นทาง ขนาดกว้าง 5-8 เมตร ไฟมันก็มีลุกลาม แล้วเกิดจุดฮอตสปอตขึ้น เครื่องจักรกลก็วิ่งเข้าไปถึง ไปรดน้ำไปดับไฟได้ทัน ในขณะเดียวกัน ไปทำในเรื่องของฝายทำในเรื่องของป่าเปียก จึงทำให้ในปีที่ผ่านมา ไฟไหม้ป่าในพื้นที่ไม่ซ้ำซากหนึ่งเขตพื้นที่แม่สวยอำเภอพาน แม่ยาวหรือแม้กระทั่งดอยจระเข้ ก็ไม่เกิดไฟไหม้ลุกลามเนื่องจากเราไปช่วยทำในเรื่องของแนวกันไฟ ควันจากต่างประเทศ เป็นเรื่องของความมั่นคง อันดับแรก รัฐบาล จะต้องส่งหน่วยงาน ส่งหน่วยความมั่นคงมาพูดคุยกันในระดับประเทศ เหตุที่เผาป่า เหตุที่เผาเศษซากวัชพืชต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเขาจะแก้ไขอย่างไรร่วมกัน โดยที่เราก็ทำแล้วนะ ในจังหวัดเชียงรายเฮาก็ทำแล้วนะ เพราะฉะนั้นบ้านเขาจะทำอย่างไร อันที่สอง องค์กรใด ที่เป็นผู้นำเข้า สินค้าทางการเกษตร ในแนวชายแดนแม่สาย เมื่อท่านนำเข้ามา ท่านจะต้องมีความรับผิดชอบ ในการไปประสานงานและหาวิธีอย่างไรไม่ให้เกิดการเผา นี่คือสิ่งที่องค์กรนั้นจะต้องรับผิดชอบ วันนี้เขาบอกว่าการศึกษาสำคัญ ลูกหลานของเฮาเยาวชนของเฮา ที่จะเติบโตมาทดแทนรุ่นเฮาเนี่ย และรุ่นหมู่เฮาเนี่ยเจ้าก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จะไปวันไหนก็บอกฮู้ แต่ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพ ในส่วนของคนรุ่นหลังที่จะเติบโตขึ้นมา นกอยากเห็นน้องๆเยาวชน เติบโตขึ้นมาอยู่ในจังหวัดเชียงรายของเรา แล้วมาเป็นผู้ใหญ่ทดแทนเราอย่างมีคุณภาพ จึงเกิดนโยบายเยาวชน ร่วมกันพัฒนาเชียงราย 4 ปีที่ผ่านมา นกไปค้นหาเยาวชน จากทุกๆตำบลในโรงเรียนมัธยม เรียกว่าต้นกล้าอบจ. ให้น้องๆรักในประชาธิปไตยและแสดงออกถึงศักยภาพของเขาเองให้โอกาสเขาเองแต่ละปีเขาจะส่งโครงการเข้ามาผ่านจากการประชุมสภาเยาวชนของเขา และ นายกอบจ.คนนี้ ให้การสนับสนุนสำนักช่างและนายกคนนี้ ไปช่วยกันล้างโคลน เติมน้ำ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เทศบาล บอกว่าจะชุมชนน้ำลัดแควหวายกกท้อง เราก็พากันลงไปช่วยเหลือล้างบ้านบางบ้านมีผู้สูงอายุอยู่คนเดียว นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเลย เยาวชนอบจ.ร่วมกันทำงาน หลายคนบอกนายกช่วยด้วยตอนนี้แขวน เอามือแขวนไว้อยู่ที่หลังคาบ้าน
ก็ของพี่ก็จะเป็นนโยบาย7เรือธงนะคะ ซึ่งในนโยบาย7เรือธงเนี่ยก็มาจาก 13 นโยบายใน 4 ปีที่ผ่านมาที่พี่ได้ดำเนินการมาแล้ว ทั้งหมด 13 นโยบายก็จะเอามากรุ๊ปรวมนะคะ และในเรื่องของการเติมเต็มและเดินหน้าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของงานสาธารณสุข หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ PM 2.5 สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งเราจะต้องมาแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมอีกเช่นกัน สิ่งที่วันนี้พี่อยากทำมากที่สุดเลย ก็คือในเรื่องของศูนย์บริหารจัดการสาธารณภัยแบบ เบ็ดเสร็จและครบวงจร ซึ่งในศูนย์นี้ค่ะก็เกิดจากการนำมาซึ่งแนวคิดจากนักวิชาการจากผู้รู้จากในส่วนของทางช่างจากการลงพื้นที่ของวิศวกรท้องถิ่นนะคะ ทั่วเชียงรายแล้วก็มีการเชิญทางวิศวกรอาสาจากทั่วประเทศมาลงพื้นที่หลังจากที่เกิดปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะ มันทำให้พี่ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดในเรื่องของการเตรียมการ เพื่อการแก้ไขปัญหาเราไม่อยากให้เหตุนี้เกิดขึ้นกับคนเชียงราย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการแจ้งข่าวเมื่อเกิดเหตุอย่างไรหลังจากเกิดเหตุการเยียวยา ทุกคนจะต้องได้รับการเยียวยา ทุกคนต้องเข้าถึงข้อมูลที่รัฐจะจัดสรรให้ที่รัฐจะให้ในเรื่องของการเยียวยา หรือแม้กระทั่งข้อมูลในการติดต่อสอบถามค่ะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ที่สามารถดูได้บนโทรศัพท์มือถือ เพราะที่ผ่านมาความเสียหายทั้งหมดที่เราเห็น
เกิดจากการที่ประชาชนไม่ทราบค่ะ ความเสียหายมันจึงเกิดขึ้นมากและรุนแรง
ครับ
ในเรื่องของฝุ่นข้ามแดนก็คงจะขอทุกคนนะคะ เพราะนี่เป็นเรื่องของความมั่นคง และเป็นเรื่องในระดับประเทศที่รัฐบาลจะต้องลงมาช่วยกันในการแก้ไขปัญหาร่วมกับคนในพื้นที่ วันนี้คนในจังหวัดเชียงรายค่ะ เราจะต้องใช้เสียงร่วมกันในการที่จะบอกว่าเส้นทางในการผ่านสินค้าทางการเกษตร ที่จะเข้ามาทางฝั่งแม่สายเข้ามาในเชียงรายนั้น ผลิตผลทางการเกษตรนั้นเกิดจากการปลูก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ประสบภัยด้วยครับทุกท่านครับ
ที่อยู่บริเวณ ริมบ้านของเราบริเวณในเมืองที่เป็นอยู่ที่ต่างประเทศเขามีการบริหารจัดการอย่างไร
นี่ก็คือเหตุการณ์อุทกภัยเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวเชียงรายเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยที่หนึ่ง เมื่อเขาไม่สามารถบริหารจัดการได้ดีแล้ว
เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะมีญาติหรือว่าอาจจะประสบปัญหา
แต่คนที่นำเข้าเข้ามาคือใคร เพราะฉะนั้นมันอยู่จุดที่ตรงนี้เองว่าในการนำเข้าสินค้าถ้าจุดนี้ไม่ได้นำเข้าสินค้า
อุทกภัยน้ำท่วมด้วยตัวเอง วันนี้เราขออนุญาตส่งกำลังใจให้กันนะครับ
ถ้าหากไม่มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนครับแล้วนโยบาย 7 นโยบายหลักก็จะมีมาตรการป้องกันอย่างเบ็ดเสร็จแน่นอนฉะนั้นแล้วตอนนี้ครับผมมีหนึ่งท่านครับที่เป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แล้วไม่มีการ เราไม่ให้มานำเข้าไม่มีการนำเข้ามาในฝั่งนี้ การปลูกมันก็จะไม่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ชายแดนที่ใกล้กับบ้านของเรา อันนี้ในมุมมองของพี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงที่อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์
สิ่งที่เกิดขึ้น
และความรู้สึกที่ได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
หมอกควันข้ามแดนเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากมือของเราเอง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณการชยุทธภูพัฒนาดลด้วยครับ
เป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดเขาได้ แต่ต้องใช้ระเบียบ ใช้กฎหมาย ใช้การพูดคุยระหว่างประเทศกับประเทศ และในการจัดการกับในส่วนของ ผู้รับซื้อผลิตผลทางการเกษตรที่จะผ่านเข้ามาในฝั่งของเรานี้เองนะคะ ที่รัฐบาลต้องเอาจริงเอาจังค่ะ พี่ย้ำเลยว่าต้องเอาจริงเอาจัง แต่ในส่วนของในบ้านเราเองเนี่ย อันนี้พี่คิดว่าในส่วนของท้องถิ่นต้องทำงานร่วมกันกับกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องในภาคการเกษตรก็ดีในส่วนของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ดี แล้วเราไปหาวิธีค่ะทำไมต่างประเทศเขาปลูกข้าวสาลีเขาก็มีข้าวโพด แต่ทำไมเขาสามารถบริหารจัดการไม่ให้บ้านเขาเกิดปัญหาหมอกควันได้ เราต้องเอาเรื่องนี้มาศึกษา ซึ่งพี่คิดว่า 4 ปีต่อไปข้างหน้า เหตุนี้จะต้องทำและพี่เองก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวาระที่พี่จะต้องทำด้วย ในการประสานกับหน่วยงานถึงแม้จะไม่ใช่ภารกิจโดยตรงกับอบจ.แต่ชีวิตประชาชนในจังหวัดเชียงรายอบจ.เชียงรายเป็นส่วนหนึ่งที่จะรับผิดชอบค่ะ